One, two, three, come on!
สวัสดีครับมีพาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องอสมการ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปที่หน้าที่ 12 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 โจทย์บอกว่าวิทย์มีลูกโป่งมากกว่าแพรอยู่ 7 ลูก ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนลูกโป่งของทั้งสองคนไม่เกิน 19 ลูก แล้วแพรมีลูกโป่งมากที่สุดได้กี่ลูก ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กำหนดเงื่อนไขเริ่มต้นก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าวิทย์มีลูกโป่งมากกว่าแพรอยู่ 7 ลูกนะครับดังนั้นครูก็จะให้แพรนะครับกำหนดจากแพรก่อนแล้วกันครับแพร มีลูกโป่งนะครับ เท่ากับ A ลูกนะครับ ดังนั้นวิทย์นะครับ ก็จะมีลูกโป่งนะครับ มากกว่าแพรอยู่ 7 ลูกก็จะเป็น A บวกด้วย 7 นะครับ ลูกนะครับจากนั้นเราก็มาสร้างเป็นอสมการนะครับอสมการบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนลูกโป่งของทั้งสองคนไม่เกิน 19 ลูกนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ก็จะนำ ลูกโป่งของทั้งสองคนนะครับ ก็คือมีแพร x a ลูกนะครับบวกกับของวิทย์ซึ่งมีอยู่ a บวก 7 นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็มีอยู่ 2 คนก็ต้องหารด้วย2นะครับ หรือว่าส่วน 2 นะครับ ก็ไม่เกินนะครับถ้าไม่เกินก็จะใช้เครื่องหมายคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 19 นะครับ นี่คือความหมายของโจทย์นะครับอย่างนั้นเมื่อสร้างอสมการได้แล้วก็เริ่มแก้สมการนะครับ เริ่มแก้สมการก็ มี a รวมกันได้ก็รวมกันได้เลยครับ ก็เป็น 2a นะครับบวกกับ 7 นะครับ ส่วน 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 19 นะครับ ขั้นต่อมานะครับ ก็กำจัด 2 ก่อนนะครับ ส่วนเป็นการหารนะครับ ก็ย้ายไปคูณนะครับฝั่งด้านบนก็จะเป็น 2a บวก 7 นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 19 นะครับ คูณ 2 ครับ ออกมาแล้วจะได้เป็น 38 นะครับ ทีนี้ครับขั้นต่อมานะครับ ก็กำจัด 7 นะครับ 7 บวกอยู่ก็ต้องย้ายไปลบ ก็จะฝั่งซ้ายก็จะเหลือ 2a นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 38 นะครับ ลบ 7 นะครับ ซึ่งลบกันออกมาแล้วก็จะได้เขียนนี้เลยก็ได้นะครับ เป็น 31 นะครับ 2a น้อยกว่าหรือเท่ากับ 31 ดังนั้นถ้าต้องการ a เดียวนะครับ ก็ย้าย 2 ไปหารเลยนะครับ ซึ่งนะครับ a นะครับ สุดท้ายก็จะได้น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 31 ส่วน 2 นะครับ หรือเป็น 15.5 นะครับ อสมการนะครับจะมีหลายคำตอบนะครับ แต่โจทย์นะครับ ถามว่าแพรมีลูกโป่งมากที่สุดกี่ลูกนะครับ ดังนั้น a ที่มากที่สุดที่เข้าสู่เงื่อนไขนี้นะครับ a ก็จะเท่ากับ 15 ลูกนะครับ ดังนั้นคำตอบของเราคือข้อที่ 1 นี้นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากอีกแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.